สวัสดีครับ ผมพี่หนุ่มครับ ต่อไปจะเป็นทริคการจัดเอวนะฮะ อาจจะเห็นกันมาบ้างแล้วในบาง YouTube นะ แต่ลองมาดูเทคนิคอันนี้ใหม่นะฮะครับผม เชิญครับ
โอ้ยหลัวนะ เอา
นะครับ ก่อนอื่นเราก็ เราจะใช้เฉพาะเป็นสุภาพสตรีนะฮะ
จะเต็มแล้วน้ำเอว
ในกรณีที่ว่าเราไม่ต้องออกออกแรงเยอะนะฮะ ก็คือเราทำเท้าไขว้กันนะฮะ ให้ให้เป็นรูปตัว วี นะครับ แล้วก็ดึงนะฮะ
ไปหาถังมาลงเลย
เอียงเล็กน้อยนะฮะ ให้เปิดแกนกระดูกนะครับผม
อีดามมัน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 
นะครับแล้วก็ให้ ให้ผู้ถูกนวดนะครับ
ลอยของคน
เอามือประสานท้ายทอย มือประสานท้ายทอย ประสานประสานประสานท้ายทอย โอเค มือประสานท้ายทอยนะครับ นะครับ แล้วก็ดันมาเป็นรูปตัว วี นะครับ แล้วก็เอามือกดที่หัวไหล่ แล้วกดไปตรงที่สะโพกนะครับ แล้วก็ถ่ายน้ำหนักนิดนึงนะครับ นะครับ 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 เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดในกรณีข้างนี้เป็นตัว วี ในบางนี้เราจะกลับข้างก็ได้นะฮะ หรือเราไม่กลับก็ได้นะครับ นะครับ เหมือนกันนะครับ ดูนะครับ โอเคนะครับ นะครับ ครับ ก็เป็นทริคง่ายๆนะฮะ นะฮะ แต่เราก็ลองไปฝึกฝนกันดูนะครับ นะครับ